เอฟ ซี เอายังไงก็แล้วแต่เราก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อพระเอกแม่นางเอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเป็นยังไง ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับพี่น้อง เอฟ ซี เราเชื่อมั่นยังไงผมก็เชื่อมั่นแบบนั้น ผมไม่เคยพบวอกเพกแวกนะครับนะเรามั่นใจเราอยู่ในพื้นที่ไปสิว่าจะได้ก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่นะครับก็รู้รู้เส้นเห็นชาติแล้ว อ่าพี่เม็ดยังยังไม่ได้เซิงอยู่ ล่างแต่ก็เป็นยังเซิง <laughs> อาบน้ำแต่ก็ยังเซิงนะลูกมาอยู่นั่นจะไปเซิงจะไหนนะจะไปสีอ้างมั่นตี <laughs> โอ้ยตายแล้วเจ้าก็ได้เนาะ ลูกมานอนน้ำได้มื่อนี่นะจะพาพวกไปหาหมออยู่มัน นั่งรถไปด้วยพรุ่งนี้นะ นะ เออแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็เชื่อมั่นนะครับนะ อ่า แต่มีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับนะไม่เคยพ่อวอเพ่แว่ไปไหน อืมนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่นางเอกพ่อพระเอกนั่นแหละนะ อ่ามันก็ไม่แน่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็เป็นไปได้หมดแล้ว อ่าพี่เรนูสวัสดีครับมันก็เป็นไปได้หมดเลยนะอ่า ดีกานี่โอ้อาจจะหลุดก็ได้นะมันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะครับผมอ่านะครับนะ เอออะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแหละครับนะแม่นบ่ล่ะ อืมขนาดคนเฮาเนาะเห็นหน้าไวๆเห็น เออยังเห็นหน้าอยู่ อืม ตื่นเช้ามาแข็งเดก็มีครับผมแม่นบ่ล่ะแม่นบ่อีบุญบ่มีอ่านะ แข็งเดละอีนี่จอจะไปเรียนไฮโล <laughs> อ่าไปกลางแปลนในเซี่ยวเด้อบัดนี้เด้อ จะนอนก็สิเช่าขายของได้บัดนี้สิเดินสายดินไฮโลได้บาทเนี่ยนะ จะนอนก็สิไปสร้างลูกไฮโลแล้วบัดนี้ อืมพูดแล้วร้านลูกเต๋าพูดแล้ว <laughs> นะ อ่ากลับไปเอาหวนกับอาชีพเดิมอาชีพเก่าแล้วผ่านเนี่ย <laughs> อ่ามันก็เป็นไปเป็นทหารมันแล้วบัดนี้ อ่าไปไพ่กระติบมันแล้วไปไพ่ไปไพ่เปลี่ยนไปไพ่ถวยมันแล้วบัดนี้คัดถวยมัน อ่า อะไรนี่เน่ กู้เงินเนี่ยสะเฮ้มึงจะเอาเท่าไหร่ว่ามา อ่าดอกร้อยละยี่ <laughs> อ่าดอกร้อยละยี่ต่อวันนะเอาเท่าไหร่มึงว่ามาสิ อืม มึงจะเอาเท่าไหร่ว่ามาร้อยละยี่ <laughs> อืมมึงจะเอายังมาจำนำกู อืม อืมก็เป็นการเป็นงานนี่มึงเอาเท่าไหร่ว่ามา <laughs> เออ ไปตุยล่ะฮะ เอากับเซียวมึงล่ะสิตุยอยู่นี่นะ อืม เซียวมึงน่ะนะสิชวนมึงไปแทงให้รู้ไป เขย่าให้รู้ เออ <laughs> สิเศร้าทอดสิ้นอะไรบัดนี้อ่านะ กะเบิ่งอัน เบิ่งอาชีพอาชีพเก่าล่ะมันหาเงินง่ายได้เฮือนได้รถก็ย้อนกะลิ้นไฮโลเข้าใจบ่อันนี้ก็จักแม่นไผเด้อนะเออก็เบิ่งก็เบิ่งไว้ท่าเลยล่ะกูว่านี่บ่มุมแรงดอกไป <laughs> เออพี่หนูแดงกูว่ากูว่าบ่มุมแรงดอกไป อืมนะ อืมก็สิเดินสายลิ้นไฮโลตามงานศพคือเก่าล่ะนี่เพราะหยังเคยได้เด้ครับพี่น้องแม่นบ่ล่ะเออได้มีคู่มือนี่โอ้ยย้อนลิ้นไฮโลได้ครับลิ้นบ่เคยเสียเนาะเออบ่แม่นอาชีพเสริมนะอาชีพหลักเลยล่ะพี่ <laughs> เออนะใจเขาจะไว้เอาแปดแปดมือบ่เลยเฮือนงานน่ะใจมันยังไหนเขาซบไว้แปดมือบ่แล้ว อืม มันจะได้ลิ้นเหิงแม่งโอ้ยลิ้นแล้วมันตั้งจิตตั้งใจจะได้ครับลิ้นเงินลิ้นทองเนาะมันม่วนไปหน้าเนาะเขาบ่ได้สิแตกกะยาครับเป็นร่างเต็งหีอยู่หมดมือหมดเว้นเออเออหัวหน้าสั่นบ่ <laughs> ไม่ครับลิ้นอยู่หมดมือหมดเว้นนั่งเต็งหีอยู่หมดมือเว้นเออลิ้นเงินลิ้นทองได้ครับ เขาบ่กินก็ได้แต่ว่าเขย่ามือนึงมันจักตาเอา เปิดแท่งเปิดแท่งอยู่หั่นแต่ว่ามันจักตาเอา <laughs> เออเอากดไลค์ด้วยด้วยนะครับ ดันดันสี่ร้อยไลค์อ้าวคือจะถูแต่ไม้ก็ซื้อแล้วเนาะซื้อไว้แล้วก็ขายก็ได้เนาะ <laughs> ตะลินลุกก็พอได้จำนะนะนะครับเนาะซื้อมือสามซื้อมาสามหมื่นสี่หมื่นก็จำว่าหมื่นห้าก็ได้อยู่เออถุงบ่ได้แท้ที่จีกเด้อดีเด้อเออเออ นางทับแตดนั่นล่ะ <laughs> แตดกับพิการแล้วมันเผ็ดแผลกดทับเข้าใจบ่ขนาดคนป่วยนะเขาจังตั้งนาฬิกาไว้อ่าเอาเขาก็นำมาแต่หกโมงเช้าเด้ออันนี้เด้อสิบนาฬิกาเจ้าพีกเด้อเออเขาเป็นบอกเขาบอกจังซั่นได้เห็นบ่นอนพลิกอยู่ท่าเดียวแผลกดทับบัดนี้อ่ะมึงรอมึงนั่งลิ้นให้โลเหมือนมึงเหมือนเว้นนี่นั่งเต็งสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงบัดนี้โอ้ยครับผีเป็นแผลแล้วบัดนี้เอารอมึงซะแล้ว อืมแม่นบ่เต็งอยู่หม่องเก่าบัดนี้เนาะบ่ได้หายใจเด้นะครับเนาะอ๋อมันเต็งอยู่เมื่อมือบ่เว้นบัดนี้ มันก็เป็นแผลแล้วนี่เห็นบ่จะไปเฮ็ด อืมสิย่างบัดเออย่านเขายัก <laughs> สิย่างออกจากวงก็ย่านเขายักบัดนี้ย่านเขาเปิดฝาติบเข่าเนาะ <laughs> เออ มันก็เลยเป็นแบบนั้นได้พี่สนธยาสวัสดีครับนะ <laughs> อยากเขาเปิดฝาพี่ชมมาศสวัสดีครับนะพี่หนูแดง อืมมันครับไปอีนี่เราไปแจกบัดนี้เออนะอีนี่ปิ้งถ่าบัดนี้เออนะมันสิไปใส่เสียเงินนะครับแม่นบ่เออ ห่อข้าวเหนียวพร้อมบัดนี้ทอดเนื้อไปอีกบัดนี้ปิ้งข้าวจี้ไปนำอีกโอ้ยครับ มีแต่ได้กับได้บัดนี้ครับเบิ่งแน่ธุรกิจนั่นน่ะนะ อืมบ่ต้องทำธุรกิจใหญ่ก็ได้มันเอาแบบย่อมๆบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะ นะกำไรมื้อละ สองหมื่น สามหมื่น พี่เปียกปูน <laughs> ธุรกิจย่อมๆไหนนี่นะ มึงก็เป็นผู้ไปเสิร์ฟบัดนี้เอาแม่ อ่าพี่สนธยาจะสั่งมะขามอีกนะจ้าจ้าจ้าทักไลน์มาได้จ้าพี่นะเออ หวานมีแต่ฝักสวยๆเด้อนะครับเนาะเออเดี๋ยวจะขาย โต๊ะขายสวยๆก่อนเดี๋ยวข้อ ไว้ว่าทีหลัง นะครับเนาะเออ นะครับเป็นแบบนั้นได้มันจะไปใช้เสียเงินบัดนี้ธุรกิจเป็นของเฮาเมิดบัดนี้ครอบคลุมเมิดเลยกูอย่างบัดนี้ไปทางไหนก็ เงินเข้าเฮาเมิดทุกอย่างเลยบัดนี้มันพิ การไกลได้บัดนี้ คนลิ้นเขาจะไปกินไสแม่นบ่ครับเออเมื่อว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์เอ็มดอกเอ็มร้อยบัดนี้ หาไปบัดนี้ครับอ้าวสมมติว่าเขาขายสิบเนาะเขาไปขายอยู่วงขายเศร้าบัดนี้โอ้ยบัดนี้ เขามานี่เขามาลิ้นเขามาเสียเงินอยู่แล้ว เขามาใช้เงินอยู่แล้วครับแม่นบ่ความคิดนั่นน่ะ นะ เออว่าสิเป็นเบียร์เป็นเหล้าเราขวดละร้อยฟาดร้อยห้าสิบปุ่นกำไรเห็นเลยครับมีแต่รวยกับรวย <laughs> เอ็มร้อยเขาขายสิบเขาขายเศร้าบัดนี้แม่นทบครึ่งอีกบัด แม่นบ่ล่ะ อืม เอาขายได้สิบขวดเป็นเท่าไหร่บัดนี่ว่าสิบขวดก็เท่าไหร่ร้อยหนึ่งแล้วกำไรเศร้าขวดเด้บัดนี้สองร้อยแล้ว เออปิ้งข้าวจี้ก็พูดว่า อันเศร้าบาทฟาดสี่สิบบาทนี่ เออ อันทอดซีนกับข้าวเหนียวบัดนี้เออกระตับกันไปเป็นชุดบัดนี้อ้าวฟาดชุดละห้าสิบโอ้ยหรือชุดละร้อยเขาก็พร้อมจ่ายพร้อมกินบัดนี้ มันสิไปใส่เสียครับเงิน มื้อนี้มันวางแผนการไกลน่ะ ตู้ทรงตู้แช่ไว้บัดนี้เรียบร้อย <laughs> อืมนะครับนะ เป็นแม่พร้อมขายของน้ำแม่นจ้า